สุดท้ายความชอบของเรามันคือ โอเคมันคือการแบบเจอผู้คนมันคือการไปดื่มมันก็เลยเกิดเป็นไอเดียว่าเฮ้ยแล้วทำไมเราไม่ทำบาร์ล่ะผมไม่กลัวการตัดสินใจผิดพลาดนะผมรู้สึกว่าถ้าเราเลือกแล้วมันคือต้องเลือก เสียใจดีกว่าเสียดาย สวัสดีครับผมเจมส์ ธีรดนย์และนี่คือ Off the Record ของผม วัยเด็กผมมันจะมีเป็นหลายช่วงอายุที่เรารู้สึกว่าเรามีความชอบที่มัน ค่อยๆเปลี่ยนไปช่วงอนุบาลหรือประถมเนี่ยผมอยากเป็นนักธุรกิจแต่ว่าไม่รู้ว่านักธุรกิจอะไรนะที่จริงการเริ่มต้นอย่างเงี้ยมันก็งงๆเหมือนกันนะ คือเราต้องคิดให้ได้ก่อนว่าเราชอบอะไรแล้วมันถึงไป start business นะสุดท้ายความชอบของเรามันคือ โอเคมันคือการแบบเจอผู้คนมันคือการไปดื่มมันก็เลยเกิดเป็นไอเดียว่าเฮ้ยแล้วทำไมเราไม่ทำบาร์ล่ะก็เลยสร้างขึ้นมาเป็นที่นี่แหละฮะ Cinema Club BKK คือผมว่า ความพิเศษของร้านแต่ละร้านเนี่ยแน่นอนว่าแต่ละร้านจะมี signature cocktail ที่แตกต่างมีสไตล์เพลงที่แตกต่างมีคอนเซปต์ร้านที่แตกต่างแต่สิ่งที่มันทำให้unique มากกว่านั้นผมว่ามันคือ vibe มันคือผู้คน Cinema คือการที่คุณมาแล้วคุณเป็นตัวละครหลักเพราะฉะนั้นผมว่านี่คือ signature ของ Cinema Club คือเราจะเรียกว่าเป็นแบบ มันจะเป็นกึ่งค็อกเทลบาร์กึ่งผับละกันมีความอยู่ตรงกลางระหว่างสองเส้นนี้ที่กำลังทำอยู่ตรงนี้นะครับผม inspire มาจากหนังเรื่อง Mean Girl แต่ละตัวที่เป็น signature cocktail เราก็จะ inspire มาจากหนังแต่ละเรื่องเสน่ห์ของค็อกเทลคือมันสามารถ create รสชาติได้แบบเป็นร้อยเป็นพันแบบเราสามารถเอาเรื่องราวของคุณรสชาติที่คุณชอบมา create เป็นค็อกเทลได้ ผมว่าเนี่ยมันคือเสน่ห์อย่างเช่นตัวนี้ Burn Book ก็มี kiss อยู่เบาๆตรงนี้หอม ถ้าเป็นของผม base ที่ผมชอบเป็นคอนยัคเราก็รู้สึกว่าแบบ มันเหมือนชีวิตเราดีเนาะ เข้มข้นและขมในเวลาเดียวกันอะไรเงี้ย แต่เอาจริงๆเรื่องที่ผมชอบสุดและยังอินสุดทุกวันนี้นะเป็นฉลาดเกมโกงบทพัดเอาแบบหนังที่แม่งมีความโกงหนังที่ตัวหลักมันแบบ มันมีความบงการคนอยู่อะไรเงี้ยเฮ้ยเรายังจำ feeling ตอนที่เราเล่นซีนนั้นได้อยู่เลยซีนที่อยู่บนเวทีเราพูดหรือว่าซีนอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นในหนังอ่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเราชอบฉลาดเกมโกงที่สุด
ถ้าแกส่งคำตอบให้เราบ้างอะเราจะจ่ายให้แกวิชาละ3
บทบอสของ One for the Road ตอนผมไป cast อะอายุผมตอนนั้นมัน 20 21 22อะตัวบอสมันคือเจ้าของบาร์ไง วันนั้นเราไม่ได้มีบาร์เราไม่เข้าใจว่าการชงค็อกเทลเราคืออะไร เพราะฉะนั้นมันเลยแบบยากอะเป็นบทที่แบบเราอยากได้มากแต่ว่า ไม่เป็นไร ในฐานะนักแสดงเราอยาก work กับแบบผู้กำกับใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอยู่แล้ว เราอยากอยู่ ในผลงานที่มันเข้าใกล้กับคำว่าฮอลลีวูดคือ 4 เดือนที่ work กับเขาก็คือ มัน make sense พอที่คุณจะทำแค่เรื่องเดียว 4 เดือน และคุณภาพชีวิตคุณดี คุณมีการนอนหลับ มี work life balance ที่ดี แล้ว มันรีดศักยภาพทุกอย่างออกมาได้ทั้งหมด ในทุกๆการทำทุกอย่างนะสิ่งที่ยากที่สุดมันคือก้าวแรกหรือว่าการเริ่มต้น แต่ผมว่าพอเรากล้าที่จะทำแล้วกล้าที่จะเริ่มแล้วอะ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะมีทางของมัน ผมไม่กลัวการตัดสินใจผิดพลาดนะ ผมรู้สึกว่าถ้าเราเลือกแล้วมันคือต้องเลือก เสียใจดีกว่าเสียดาย พวกนี้นะครับเป็นรูปจากกล้องฟิล์มที่เราถ่ายบรรยากาศจากในร้านเนาะก็จะเป็นแบบเวลาเพื่อนมาหรือว่าเวลามาเป็นกลุ่มมาเงี้ยครับผมเราก็จะแบบขอถ่ายขอถ่ายนี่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 ยงทรงยศสุขมากกันนะพี่ยง พิมถาอะไรอย่างเงี้ย ช่างแต่งหน้าก็มามีดีจงดีเจ นี่ช่างแต่งหน้าแต่งให้ผม พี่จิ๊บพี่จิ๊บเนี่ยอย่างเงี้ยก็โต๊ะลูกค้า โต๊ะลูกค้าเยอะครับ นี่ก็โต๊ะลูกค้า ผมจะพูดเสมอว่าถ้าเราแต่งอะไรแล้วเรามั่นใจ ถ้าเราทำอะไรแล้วเรามั่นใจแล้วมันไม่ได้เดือดร้อนคนอื่น keep going กับมันไป อย่าสูญเสียความมั่นใจเพราะใคร เพราะฉะนั้นผมอยากเห็น วงการแฟชั่นไทยไม่ว่าจะคุณจะเป็นผู้ชาย LGBT ผู้หญิง หรือใด ๆ ก็แล้วแต่แต่งตัวกันอย่างสนุกแบบมากขึ้นมากขึ้น เพราะผมชอบดู เยอะอยู่ ก็ยังไงเดี๋ยวฝาก jmjlabel ไว้แล้วกันครับ เราจะมีโปรเจกต์ที่จะ launch ตั้งแต่กลางปีไปจนถึงสิ้นปีเลย แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็จะฝากภาพยนตร์ 13 Lives นะครับผมที่ไปได้ร่วม work กับ Ron Howard เนี่ยแหละ น่าจะประมาณเดือนพฤศจิกายนนี้ ยังไงก็มารอดูกันครับ
โอเคครับเรียบร้อย
ขอบคุณครับ